ที่ในส่วนของปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมามีกปปส.ไปปิดล้อมกระทรวงพาณิชย์จนกระทั่งต้องยกเลิกการประมูลข้าวในวันนั้น คุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้บอกนะครับว่าถ้าบอกว่ารักและสงสารชาวนาทำไมไม่แยกกระบวนการความเห็นต่างออกไป แล้วทุกคนไปมุ่งช่วย แก้ปัญหาให้กับชาวนา คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าที่ผ่านมาคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าว
ก็มีกลไกของปปช.ตรวจสอบรัฐบาลอยู่แต่ทำไมต้องมาทำให้กระบวนการจ่ายเงินกับชาวนาถูกลิดรอนออกไปอีกเราถูกขัดขวางตั้งแต่กระบวนการทำงานของธกส.แล้วรวมไปถึงธนาคารของรัฐที่ทำงานร่วมกับกระทรวงการคลังไม่ได้รับความร่วมมือเลยจนกระบวนการไม่สามารถเดินได้มาวันนี้ไม่สามารถเดินหน้ากระบวนการระบายข้าวได้อีกทั้งที่เป็นกระบวนการที่ถูกต้องแต่ถูกขัดขวางแล้วอย่างนี้ชาวนาจะได้รับเงินได้อย่างไรหรือแม้แต่กระบวนการฟ้องร้องคุณยิ่งลักษณ์บอกถ้าเป็นคดีความเงินตรงนั้นก็ไม่สามารถจ่ายให้กับชาวนาได้เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายต้องรอให้สิ้นสุด
โดยที่คุณยิ่งลักษณ์บอกเนี่ยนะครับว่าจะลงโทษรัฐบาลก็มีกระบวนการของปปช.อยู่แล้วแต่อย่าไปลงโทษชาวนาอย่าเอารัฐบาลมาทำให้ชาวนาเดือดร้อน ขณะที่ประเด็นเรื่องการประมูลข้าวในวันนั้นที่ต้องยกเลิกไปเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เห็นว่ามีการมาปิดล้อม ก็จะเป็นการประมูลประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับเป็นการประมูลข้าว ในตลาดเกษตรสินค้าล่วงหน้าหรือ AFEX ประมาณ 250,000 ตัน เรื่องเงินจ่ายจำนำข้าวเนี่ยนะครับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลระบุว่างบกลาง 20,000 ล้าน คาดว่าจะเริ่มจ่ายให้ชาวนาผ่านธกส.ได้อย่างช้า 17 มีนาคมก็แปลว่าวันอังคารหน้า
ก็คือวันจันทร์
วันที่ 14 15 16วันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
วันจันทร์หน้านะครับ ขณะที่ยอดค้างชำระชาวนาประมาณ 100,000 ล้านบาท
ตอนนี้มีข้าวที่เหลือจากการทำสัญญาซื้อขายอีก 11-12 ล้านตันนะคะคุณนิวัฒน์ธำรงว่าอย่างนั้นก็คาดว่าจะสามารถขายได้เดือนละประมาณ1ล้านตัน
ส่วนกองทุนช่วยชาวนาที่ธกส.เปิดขึ้นทั้งเงินบริจาคกับเงินฝากทั้งแบบมีดอกเบี้ยแบบไม่มีดอกเบี้ย สรุปยอดรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยประมาณ รวมทั้งสิ้นประมาณ846 ล้าน
846 ล้าน
ธกส.เมื่อวานนี้ผู้จัดการธกส.ลักษณ์วัจนานวัฒน์ระบุนะครับว่า จะเริ่มดำเนินการเอาเงินกองทุนที่ว่านี้ไปให้ถึงชาวนาที่เดือดร้อนในเวลารวดเร็ว จึงจัดสรรเงินก้อนแรกออกไป500 ล้านบาทจ่ายไปธกส.เพื่อสั่งจ่ายให้กับเกษตรกรตามใบคิวประทวนเนี่ยนะตามคิวใบประทวน
ภายในวันที่
ภายในวันนี้เลย
14 มีนาคมคือวันนี้ค่ะ
คาดว่าเงินกองทุนช่วยชาวนาจากประชาชน จะสามารถช่วยชาวนาในก้อนแรกได้ประมาณ 3,000 รายด้วยกัน